พอดี นี่ฮะไฟโซลาร์เซลล์ครับพาเพื่อนๆมาชมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้ก็สว่างแล้วนะครับ ตัวนี้ 120 วัตต์นะครับ เนี่ยสวยสวยงามครับ ตัวนี้สว่างมากครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามา ก็ตัวนี้เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกก็เอาไว้ปลูกมันนะครับ มันเทศนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมันเทศนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับตั้มทีวีนะครับ ก็เข้ามาแล้วครับหลานชายนะครับ นี่ก็เป็นมันเทศนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ50กระสอบนะครับ ก็แม่เอามาทำปลูกไว้ปลูกมันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ พาเพื่อนๆชมบ้านสวนนะครับ ไฟโซลาร์เซลล์ครับตัวนี้ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ ต้องเข้าใหม่นะครับตอนนี้ <laughs> สวัสดีครับผมไม่ได้ทักนานเลย สวัสดีครับ ขอชื่อเล่นด้วยนะครับ บางทีภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับ <laughs> ก็พาชมบรรยากาศที่สวนนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านหลังน้อยนะครับ เสียงกบเสียงเขียดร้องครับตอนนี้ สวัสดีครับ คุณซาลี่ครับ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามา ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านสวนนะครับ ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ตอนนี้มันเริ่มจะมืดแล้วนะครับ ก็แวะมาทักทายนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็จะฝั่งนี้ก็จะเป็นพริกนะครับ ก็มีสปริงเกอร์นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ แผง อันนี้ก็ฝรั่งกิมจูนะครับ นี่ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับก็ใช้ในตัวบ้านนะครับ นี่ก็ใช้ในตัวบ้านนะครับเพื่อนๆแผง2แผงตัวนี้ ใช้ในตัวบ้านครับ ส่วนแผงที่ใช้ปั๊มแล้วก็ปั๊ม submerse แล้วปั๊มห้อยโขงก็จะอยู่บนหลังคาห้องน้ำนะครับ นี่ครับไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็วันนี้มีพี่ๆมากันครับฉลองกัน กินเนื้อย่างกันครับวันนี้เต็ม ฉลองกันนะครับ
ใจอยู่ได้ที่อยู่
นี่ฮะ
ก็ที่มืม
เนี่ยฮะเต็มเลยนะครับตอนนี้
ก็ที่มืม
กินเนื้อย่างกันตอนนี้ฉลองกันครับที่สวนนะครับ
มือมาประเกิดนี่มือกินเป็นแน่
นี่ฮะ เป็นไฟโซลาร์เซลล์ทางนั้นนะครับ ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับ <laughs> นี่ฮะ บรรยากาศที่สวนนะครับ น้องตั้มขอบคุณน้องตั้มที่เข้ามานะครับ พี่สาลี่ ขอบคุณครับ นี่นะครับไฟโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อนๆ ก็มีหลานๆมากันเยอะเลยนะครับ สอบติดนะครับ
พอดีปนัดดากำลัง
<laughs> สอบติด นี่ฮะคุณแม่น้องชายครับ
ดีครับผม
นี่ครับน้องชายเจ้าของสวนนะครับน้องชายแท้ๆเลยนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ
ปลอมหมอ
น้องชายแท้ๆไม่ปลอมนะ นี่ครับให้ชมบรรยากาศนะครับ
ของบ้าน
เด็กๆ นี่ครับระบบไฟก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ขอบ้าน
ตู้ control ครับ
โอ้ทำอะไร
พี่ชายนะครับ
ตกงาน
<laughs> สร้างสรรค์กันครับวันนี้ พาชมระบบไฟนะครับ นี่ก็เป็นโซลาร์เซลล์ทางนั้นนะครับแผงจะอยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับแผง ก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เนี่ยแผง สี่แผงนะครับอยู่ข้างบน บรรยากาศที่สวนนะครับ ก็ไฟก็จะติดรอบสวนหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีหลอดหนึ่งนะครับฝั่งนู้น ก็จะมีหลอดหนึ่งนะครับ4จุดนะครับที่ติดไว้ ส่วนเหล็กตัวนี้ก็จะมีการต่อหลังคานะครับทำหลังคาเพิ่มมาอีก เป็นกันศาสตร์นะครับ ทางบ้านหลังน้อยพลังงานแทนช่วงนี้ผมยังไม่ว่างนะครับแต่ของก็ซื้อมาแล้ว ก็ยังไม่ได้ทำนะครับช่วงนี้ นี่ฮะ สว่างมากนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศยามเย็นนะครับ มาดูคุณแม่นะครับ กินเนื้อย่างทุกวันเลย
อยากให้แบ่งนมเลยจะเอาแต่นม
<laughs>
อันนี้ไม่ให้
นี่ฮะ เนี่ยคุณแม่ครับ
คุณแม่
คุณแม่สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ พี่สาว นี่ก็พี่สาวพี่ชายนะครับ
ทำไมไม่มีใครใส่ผักเลย
นี่ฮะ
ไม่แกะ
เอาผักมาใส่
เป็นกระท่อมที่ผมสร้างเองครับกระท่อมนี้
แหนมดักน้ำจิ้มเจริญ
ขอบคุณครับผม พี่ซาลี่ขอบคุณครับ
มาลอง นี่ใส่แตงกวาไปเองน้ำจิ้มเออนี่แอปเปิ้ลพี่กินแอปเปิ้ล เทลง
ก็ทักทายยามเย็นนะครับ
จากตรงตึกนี่ โวย
บรรยากาศครับ
เสียเราก็ยตึกอีหนอ
ก็เข้าใจอยู่มันจะนัวไหมคุณสา
อร่อย
ยกเม็ดไปแช่บางขวัญ
กินเนื้อย่างกันครับ
ไรสด
อืม
เอาไปให้พี่ยาไหมล่ะกินมั้ยเดี๋ยวแม่กล่อง
ติดตามครับ จากราชบุรี
อาหารคลีน
ขอบคุณมากครับ
จะใหญ่นะ
อะเคลียร์
<laughs> สนุกสนานกันครับวันนี้
เคลียร์กัน
อาหารคลีน
คลีนหรือกรีน
พี่สายทำปากดีๆหน่อยวะเดี๋ยวนิ่งมัน
ฮะ อ่าเนี่ย
จริงตังตุกบังกุยซีแบบผู้
กว่าเขาจะเคี้ยวได้นะคำห้ามเมื่อ
เอ๊ะมันแรกก็อย่างนั้นแหละ
นั่นแหละไม่นมไม้เขาใส่มาหลาย
นิ่ง
ปีแล้วแต่แบบ
เนี่ยครับ
มันไปติดกับเหล็กนะ
ครับ
<laughs> ให้เขาทักทายท่านผู้ชมหน่อย
ทักทายครับ มากินเนื้อย่างด้วยกันครับ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยฝนตกปรอยๆ นะครับ ชมบรรยากาศครับ
21เดี๋ยวมันก็มาแหละ ท่วมสระหมด
ชัดอยู่เนาะ
เออชาติวิวัฒน์ปะเนี่ย
คิดถึงครับ
นะฮะระบบ
ไปชมระบบไฟ
control อยู่ตรงนี้
ลืมไม่ชู่ไหม
แล้วก็
ขอชู่หน่อย
มันก็เต้
ตัวนี้แบตอะไรเนี่ย
ดิฟเจลแบตเจล
เออ เออนั่นแหละ
แบตเจล100 แอมป์ครับผม
ระบบ
นะฮะ
กระท่อมสวนนะครับ
นะฮะเอาเป็นชุดนอนนาได้นี่นะฮะ
สว่างมากเลย
ทีวีหลอดไฟพัดลมโน้ตบุ๊กก็ว่าไป
จุ่มเผ็ดแม่แล้วนะ
บริการแม่
เนื้อย่างโซลาร์เซลล์บ่
อืม
ตักสโนราแม่
ใครเอาไป แบบต้มให้ไหมจ๊ะนี่
ใส่น้ำซุปอีกนิดนึง
หมดแล้ว
ครบ เอาผักใส่ฝั่งนู้นหน่อย